จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงละครเรื่องร้อยป่าที่อีกไม่กี่ EP นะต้องบอกว่าอีกไม่กี่ EP เพราะว่าล่าสุดเนี่ยก็ EP ที่ 9 กันไปแล้วนะครับสัปดาห์นี้นะครับผมก็จะ 10 11 12 และสัปดาห์หน้า 13 14 15 เราเนี่ยลุ้นกันว่าละครเรื่องอะไรจะมาแทนร้อยป่าเพราะว่าตอนนี้นะครับหลังข่าวที่ปิดกล้องไปนะครับนั่นก็คือละครเรื่องปีกหงส์ซึ่งปีกหงส์เนี่ยก็ยังมีการพูดคุยกันอยู่ว่ายังลงไม่ได้เพราะว่า Big M on อยู่และเป็นละครแนวเดียวกับตะวันอาบดาวซึ่งเป็นการแบบว่ากลับมาแก้แค้นตามหาความจริงใครเป็นคนทำก่อเรื่องใครเป็นฆาตกรละครแนวเดียวกันนะครับว่าเป็นละครแนวชิงรักหักสวาทซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งเหตุผลที่ใครหลายๆคนเนี่ยพูดถึงว่ายังไม่เอาปีกหงส์มาลงก็เลยทำให้พวกเรานะครับยังไม่ได้ดูเรื่องปีกหงส์ต้องมารอลุ้นกันแล้วนะครับว่าหลังจากเรื่องร้อยป่าจบเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรที่จะมาแทนจะเป็นละครใหม่หรือจะเป็นละครรีรันนะครับหรือบางคนเนี่ยพูดถึงแม้กระทั่งว่าให้เอาละครเย็นเนี่ยมาออกอากาศเป็นละครหลังข่าวก็เลยทีเดียวถ้าเป็นละครบู๊เนี่ยหลายๆคนก็จะพูดถึงละครเรื่องเด็กเสเพนะครับเด็กเสเพเนี่ยที่พระเอกก็คือบิววรพลนะครับมาประกบคู่กับเมเมธัญวีถามว่าเอาละครเย็นเนี่ยมาลงเป็นละครหลังข่าวได้ไหมก็ได้แต่ว่าความที่พล็อตเรื่องของละครเย็นการถ่ายทำของละครเย็นเนี่ยมันก็จะแตกต่างไปจากละครหลังข่าวด้วยความที่ว่า production เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอาจจะเป็นงบการถ่ายทำเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันก็เลยดูละครเนี่ยฟอร์มมันจะไม่เหมือนกันนะครับเราก็จะรู้ว่าเออละครเย็นอันนี้ละครเย็นอันนี้ละครหลังข่าวนะครับแต่ถ้าถามว่าจะเอาขึ้นมาละครหลังข่าวได้ไหมก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะเพราะว่าช่อง7เนี่ยก็ไม่ว่าจะละครเรื่องไหนก็สร้างเรตติ้งอยู่แล้วนะครับอีกเรื่องนึงที่มีคนพูดถึงว่าอยากให้เอามาต่อร้อยป่าก็มีอีกเรื่องนึงก็เป็นเรื่องหนี้เกียรติยศนะครับหนี้เกียรติยศเนี่ยได้แม็กกี้อาภานะครับประกบคู่กับโอ๊ตรัตทีซึ่งเป็นการเป็นพระเอกเต็มตัวของโอ๊ตรัตทีครั้งแรกนะไม่ได้เล่นเป็นพระรองไม่ได้เล่นเป็นตัวร้ายและแม็กกี้อาภาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเธอได้ขึ้นมาเป็นนางเอกละครหลังข่าวแล้วจากละครเรื่องตุ๊กตาที่ได้ประกบคู่กับบูมกิตก้องนะครับถ้าเอาเรื่องหนี้เกียรติยศเนี่ยมาเล่นหลังข่าวก็ถือว่าโอเคอยู่ถ้าทำได้นะเพราะว่าแม็กกี้เนี่ยก็ได้เป็นนางเอกหลังข่าวแล้วส่วนโอ๊ตรัตทีก็เป็นพระเอกเรื่องแรกก็เป็นหลังข่าวไปเลยอย่างนี้พอได้ไหมสำหรับทุกคนนะครับแต่ก็มีกระแสว่าเรื่องนี้เนี่ยมีคนอยากให้เอามาเล่นหลังข่าวเหมือนกันถ้าเขาจะเอามานะแต่ด้วยความที่ผมพูดไปเมื่อกี้แหละฟอร์มละครเย็นกับฟอร์มหลังข่าวเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะครับหรือถ้าเป็น rerun ละครที่คนเนี่ยอยากให้นำกลับมา rerun มากที่สุดเท่าที่ดูคอมเมนต์มาเลยนะครับก็จะเป็นเรื่องมัทุโลโตกันไม้ภัทรเดชประกบคู่กับบุ๊กบุ๊กดานั่นเองนะเรื่องนี้เนี่ยเมียโจรก็ยังฟินกันอยู่และก็ยังรอเปิดอยู่ด้วยว่าคู่นี้จะได้กลับมาเจอกันในละครเรื่องอะไรนะครับ แต่ก็ยังมีหลายๆคนที่บอกว่าเอาละคร rerun มาเนี่ยเอาเก่าๆหน่อยได้ไหมเอานี่เลยสายโลหิตเวอร์ชั่นศรรามกับกบสุวนันท์ไปเลยอันนี้ผมคิดว่าความเป็นไปได้มันค่อนข้างน้อยมากๆเลยเพราะว่าถ้าเอาละครที่แบบเก่ามากๆในยุคดิจิตอลเนี่ยเอามา rerun นะครับผมคิดว่าละครดังช่วงเช้าเนี่ยน่าจะมีโอกาสมากกว่านะถ้าเป็นหลังข่าวผมคิดว่าคงจะเป็นละคร rerun ที่เคยสร้างเรตติ้งเอาไว้เปี้ยงปังอย่างก่อนหน้านี้ปลายปีก็เอาสารวัตรใหญ่มา rerun และล่าสุดเลยที่กำลัง on air อยู่ก็เป็นผู้บ่าวอินเดียอินเตอร์ผมคิดว่าละคร rerun เรื่องต่อไปอาจจะเป็นละครที่เคยสร้างเรตติ้งเอาไว้สูงๆไม่แน่มัทุรสรวมกันนี่ก็อาจจะมีโอกาสเหมือนกันนะครับคลิปนี้ผมไม่ได้จะมาพูดว่าเรื่องไหนที่มาแทนร้อยป่าจริงๆเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรเหมือนกันพวกคุณก็คงไม่ได้คำตอบจากในคลิปนี้นะครับคลิปนี้ผมจะหยิบยกคอมเมนต์ความคิดเห็นหลายๆคนนะครับที่พูดถึงซึ่งผมเนี่ยหยิบยกมาจากกระทู้พันทิป2กระทู้นะครับที่เขาเนี่ยได้มีการมาพูดมาคุยกันแค่อยากจะนำความคิดเห็นเนี่ยของหลายๆคนเนี่ยมาให้ทุกคนเนี่ยได้รู้กันว่าคนส่วนใหญ่เขาอยากดูละครเรื่องอะไรและอยากให้เรื่องอะไรเนี่ยมา on air แทนละครเรื่องร้อยป่านะครับหยิบยกมา2กระทู้นะครับผมกระทู้แรกเนี่ยเขาบอกว่าละครที่จะมาแทนร้อยป่าวอนช่อง7ละครที่มาแทนร้อยป่าขอเป็นปีกหงส์นะคะไม่เอาละคร rerun นะคะปีกหงส์ถึงจะ Big M ต่อ Big M ก็ยังดูดีกว่าเอาละคร rerun มา on ให้แฟนๆดู5วันติดคือไม่ไหวนะคะหลายๆคนก็คงไม่อยากดูละคร rerun อะไรอย่างนี้นะแต่ว่าถ้าเอาปีกหงส์มา on air เลยอย่างที่ทางเพจ7สี Society FC7 เนี่ยเขาเคยบอกว่าปีกหงส์เป็นเรื่องเดียวที่ปิดกล้องแล้วนะครับถ้าเอาปีกหงส์เนี่ยมา on air แล้วถ้าหมดเรื่องปีกหงส์เนี่ยก็จะไม่มีละครใหม่เลยซึ่งไม่แน่ว่าปีกหงส์เขาอาจจะเก็บไว้ก็ได้ให้ยังมีละครใหม่ on air อยู่ละครแทนร้อยป่าอาจจะเป็นละคร rerun ก็ได้อาจจะรอปีกหงส์ให้มาแทนละครเรื่องตะวันอาบดาวให้ยังมีละครใหม่อยู่ในล็อตหรือเปล่าอันนี้ก็คือเป็นความคิดของผมเองนะครับไปฟังความคิดเห็นของคนอื่นกันบ้างนะครับเขาบอกว่าเห็นด้วยค่ะไม่เอา rerun ไม่เอา rerun จริงค่ะจะเอาละครเก่ามาให้ดู5วันติดคือไม่ไหวนะจริงดีกว่าเอา rerun ไม่อยากดู rerun ค่ะถ้ายังพอมีสต็อกก็เอามา on เถอะปีกหงส์ก็ดูเราว่าถ้าอีกล็อตโควิดยังทำให้ทำงานกันไม่ได้คือค่อย rerun แบบนั้นเราโอเคกว่าอีกอย่างถ้าถึงขนาดต้อง rerun 3เรื่องช่องก็ควรมี reaction เรื่องการจัดการโรคของรัฐบาลบ้างเพราะมันยาวนานเกินไปอย่างน้อยควรได้กลับมาถ่ายละครได้แล้วถ้า rerun ก็เอาเก่ากว่านี้หน่อยอย่างผู้บ่าวอินดี้เนื้อเรื่องยังจำได้หมดเลยไม่ค่อยอยากดูครับนี่เกียรติยศปีกหงส์เด็กเสเพล 3 เรื่องนี้ ถ้าจะเอา rerun จริงๆ ลูกไม้ลายสนธยาก็น่าสนใจนะ การตัดต่อใส่ sound ดี ภาพสวย พระเอกไม่ซ้ำ พิมพ์สวยมาก แต่ตอน on คนดูน้อย ตอนนี้คนอยู่บ้านกันมากขึ้น น่าจะมีคนดูเยอะนะ หรือไม่ก็สุสานคนเป็นน้ำเสาะทรายอาติตาเวอร์ชันล่าสุด จริงถึงจะ Big M ต่อ Big M ก็ยังดีกว่าละคร rerun ร้อยป่าจะเกิน 15 ตอนไหมถ้าปีกหงต่อขอตัดต่อให้ได้ตอนเยอะๆ จะยืดเวลาไปอีก จะ rerun หรือจะเอาละครเย็นมาฉายแทนก็ได้ แต่กราบละปีกหงเอาไว้ก่อน ให้พ้นโควิดไปก่อน on ตอนนี้กลัวจะแป๊ก อยากให้ดีด้าตัดต่อดีๆ ทำดีๆ แล้วอีกอย่าง ถ้าปีกหงมาก็อีกนานกว่าละคร Big M จะมา เพราะก็จะหายไปอีก อยากให้เว้นช่วงได้มีละคร on จันทร์อังคารเอาพวกอินดี้ยาหยีอินเตอร์มา rerun แทนแล้ว เกลียดนางโม เอะอะก็ด่าทิปอีหน้าจืดๆแหม ตัวเองสวยตายละสิ เขาสวยแบบธรรมชาติ แต่ตัวเองผ่านมีดหมอมาเท่าไหร่แล้วจ๊ะ เดี๋ยว อันนี้คือไม่เกี่ยวกับละครที่จะมาแทนร้อยป่าใช่ไหมอ่ะกระทู้ต่อไปครับเขาก็ถามเหมือนกัน ละครที่จะมาแทนร้อยป่าช่อง 7 จะส่งละครอะไรมาแทนศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้คาดว่าช่อง 7 ต้องปล่อย teaser มาแล้วใช่ไหมคะ เพราะศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ตอนที่ 10 11 12 แล้วมาลุ้นกันว่าช่อง 7 จะปล่อย teaser เรื่องใหม่มาหรือละคร rerun ปลอเห็นเรตติ้งละครช่องคู่แข่งแล้ว คือส่งเด็กเสเพมาก็เอาอยู่อะค่ะ เด็กเสเพเถอะอยากดูกว่าเรื่องใหม่จะมาอีกช่องก็ใกล้จะจบแล้ว คือคิดว่าถ้าส่งเด็กเสเพมายังไงก็เอาอยู่เรตติ้งกระแสดีแน่นอน ถือโอกาสแจ้งเกิดนักแสดงใหม่เลย บทส่งให้ปลิวกับเมเมขึ้นหลังข่าวได้ไม่ยาก ตอนนี้ทั้งคู่ก็โตเป็นหนุ่มเป็นสาวขึ้นอายุ 20 แล้ว ความหล่อความสวยฝีมือเสน่ห์ดันเป็นพระนางหลังข่าวได้สบาย หลังจบโควิดก็ส่งขึ้นหลังข่าวเลย บทละครเย็นมันอืดเด้อละครหลังข่าวบทไม่อืดหรอ พลายสังคีตนี่โคตรอืด ยังได้ on หลังข่าวยอดรักนักรบบทห่วยแตกมาก ได้ลงหลังข่าว อยากดูบลิวเมเมน้องไตรบทมันจะแย่ยังไงก็จะดู ถ้าเป็นละคร rerun ไม่ดูแน่ ถ้า rerun อีกไม่ดูแน่ ไปดูฟากฟ้าคีรีดาว โอเค อันนี้ความคิดเห็นของสองกระทู้ในพันทิปนะครับ ก็มีหลายความคิดเห็นนะที่แสดงความคิดเห็นกันออกมานะส่วนใหญ่เลยเนี่ยก็อยากดูละครเรื่องเด็กเสเพนะครับกับละครเรื่องปีกหงส์ซึ่งปีกหงส์เนี่ยปิดกล้องไปแล้ว แต่ก็มีบางคนที่บอกว่ายังไม่อยากดู ยังไม่อยากให้ Big M เนี่ยมา on ต่อ Big M ตอนนี้กลัวจะไม่ได้ดู Big M ไปอีกนาน แต่จริงๆแล้วผมคิดว่าทางช่องเนี่ยเขาก็มีกลยุทธ์ในการที่จะเอาละครมาลงแหละ ยังไม่เอาปีกหงส์มาลงเขาก็คงคิดแล้วแหละว่าเพราะอะไร หรือถ้าไม่มีจริงๆจะเอามาลงเลย คนก็รอดูอยู่แหละนะครับถ้าถามว่าเอามาลงตอนนี้จะแป๊กไหมผมคิดว่าเรตติ้งตอนนี้ค่อนข้างที่จะดีเลย เพราะคนไปไหนไม่ได้ ก็ต้องดูละครนะเพราะว่าเรตติ้งช่อง 7 ตอนนี้ก็ถือว่าสูงอยู่ทุกเรื่องเลยนะครับถึงจะเป็นผู้บ่าวอินดี้ใหญ่อินเตอร์อมรีรันก็ตามนะอ่ะอันนี้เป็นความคิดเห็นบางส่วนนะครับ และพวกคุณเนี่ยมีความคิดเห็นอย่างไร อยากให้ละครเรื่องไหนมาแทนร้อยป่า ก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ เนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดเนี่ยก็ขออภัยไว้ด้วยละกัน อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป